กาฬสินธุ์ค่ะมอบหมวกกันน็อกยี่สิบใบค่ะ เรียนเชิญตัวแทนจาก
อนุโมทนาสาธุลูกค้าเต็มร้านนะครับผู้ว่าก็ได้มีมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งแล้ว
ขอบพระคุณบจก
มอบมอเตอร์ไซค์ที่ซื้อคันแรกในชีวิตแล้วครับกี่หมวกครับเนี่ย ห้าสิบใบต้องไปถ่ายตรงนี้ครับของท่านทั้งหมดเลย
ช่วยเหลือดูแลด่านชุมชนนะคะ
มียี่ห้ออะไร
แสดงสถานการณ์จำลองจริงในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำด่านครอบครัว
เฮ็ดหยังแม่เฮ็ดหยัง
ปิ้งปลาตัวบักลา
ปลาจะไม่ได้เลยขึ้นเป็นเป็นเหม็นจังซี่
เออมันก็บ่เหม็นปานใดล่ะ
เอ้ยปลาเน่ามาก
บ่ได้เน่าบ่ได้หยัง
มามา
เอาเอาผ้ามูนางผ้ามูนางลูกท่านอันลูกผู้ขามืนมึนไปเฮ็ดจังใดล่ะมาล่าออกจากแม่บ่ได้ อันเพิ่นเฮ็ดจังใดเพิ่นว่าตัวผู้ขา
เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เป็นของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เด้อ ปลอดภัยกาฬสินธุ์ต้องไล่ซึ่งอุบัติเหตุนะคะเด้อ ถ้าสมมติว่าเขากินเมากินหยังแล้วเด้อ
อย่ายกให้เพิ่นเห็นบักลาอย่ายกให้เพิ่นเห็นอยากอายเพิ่น
เขาจะไปใส่มาใส่ขับขี่รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ยังหักขับขี่แต่ก็ใส่หมวกกันน็อกนะถ้าเราสิไปใส่มาใส่เมาจะไปใส่เด้อลูกหลานเฮาเพราะว่าเพื่อต้องการลดอุบัติเหตุและลดการสูญเสียเพราะฉะนั้นเข้ามาแจกใบปลิวอ่านอ่านเด้อท่าน เด้อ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 วันนี้สิขออนุญาตด้วยค่ะเด้อผมมีภารกิจต่อไป
ไอ้ยังยังไม่ยากยังยังไม่เห็นหยังเลยนี่ผู้ใครกินเราใครซื้อผู้เจ้าเลยผู้เจ้าอะไรเนี่ย ไม่สนใจยังบอกบอกบอกว่า
ความห่วงใยค่ะ
อย่าเว้าแห้งอย่าเว้า นะเพิ่นสิจับพี่น้องเบิ่งกันเอา เอาเขาหน่อยเนาะ เป็นแม่มันต้องสีแข็งแข็งหน่อยแม่แม่ถูนี่ ทั้งหมดต้อง ไอ้อันผู้ให้เงินน่ะมันสิดีหรือบ่ดีมูทูเฮายังไปเบิ่งข้างล่างนะคะ ทั้งหมด ซ้ายหัน หน้าเดิน
ขอเสียงปรบมือดังๆ ค่ะต้องขอขอบพระคุณทางสำนักงาน
ใช้รถรถเข็นนี่ต้องใส่หมวกด้วยเปล่า อ่านี่เป็นไงสีอะไรฮ่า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  อ่าใส่เลยใส่เลย อ้าวเรียบร้อย อ่าอยู่เลยที่เดิมใช่ไหม
ลำดับต่อจากนี้ไปนะคะก็จะขออนุญาตเข้าสู่พิธีการ
ไป
kick off การตั้งด่านชุมชนและด่านครอบครัว
ทรัพย์สิน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจ และส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศ มาตรการความปลอดภัยทางถนน และการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จึงถือเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นโยบายสำคัญที่ทุกภาคส่วน ต้องร่วมกันขับเคลื่อน การดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ภายใต้แนวคิดขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ และใช้แผนแม่บท ความปลอดภัยทางถนนเป็นกรอบ และมุ่งเน้นมาตรการเชิงรุก
ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้นะคะ ผ่านวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวัน และเป็นที่ทราบว่าประชาชนในพื้นที่หรือต่างจังหวัดก็จะมีการใช้รถใช้ถนนเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงระยะเวลาดังกล่าวทำให้ปริมาณยานพาหนะตามถนนสายต่างๆมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้มีการเกิดอุบัติเหตุทางถนนขึ้นสูงกว่าช่วงปกติ ทุกภาคส่วนเพื่อดำเนินการอำนวยการความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตลอด
กับท่านนายอำเภอ ผมรวมแล้วแปดสิบสามส่วนราชการแปดสิบสามส่วนราชการที่นั่งอยู่ฝั่งนี้ ด่านตรวจชุมชนและก็ด่านตรวจครอบครัว นะครับ และก็ในปีละสองครั้ง นะครับในระดับนโยบายเนี่ย รัฐบาลกระทรวงมหาดไทย โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กำหนดเป้าหมายว่าในปีละสองครั้งเนี่ย ครั้งละเจ็ดวันเนี่ยเจ็ดวันปีใหม่เจ็ดวันสงกรานต์ นะครับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ย ต้องมีเป้าหมายอันเดียวกันนะครับก็คือเป้าหมายนั้นก็คือต้องปลอดภัย โดยใช้คำว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ นั่นก็คือ ยอดสุดนะครับที่เขากำหนดว่าประเทศไทยต้องไม่มีอุบัติเหตุ ประเทศไทยคนต้องปลอดภัยจากอุบัติเหตุ เสียชีวิตไม่เกิน สองคน เจ็บไม่เกิน สามคน บอกว่างวดนี้เท่านั้นเท่านี้ก็ไม่ได้ท่านรองผู้การนั่งอยู่ นะครับสามตัวแล้วก็เอาเลขเพิ่มไปอีก อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์ บาดเจ็บต้องเป็นศูนย์ เสียชีวิตนะครับภาษาผมอยู่สามจังหวัดที่แล้วเกินศูนย์ไปร่วม เยอะอยู่ นะครับดังนั้นการจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อนำไปสู่เป้าหมาย ก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อุบัติเหตุต้องไม่เกิดในช่วงเจ็ดวันถ้าเป็นไปได้ผมยกมือท่วมหัวว่าสามร้อยหกสิบห้าวัน ของพวกเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จะร่วมด้วยช่วยกันสร้างมิติใหม่ของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน นะครับขอบคุณพวกเราทุกคนขอบคุณทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอเมืองครับตำบลไหนครับเนี่ยเราจะทำได้ และพวกเราจะทำให้เป้าหมายนี้เกิดขึ้นในจังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงเทศกาล สองพัน สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และก็เป็นอย่างนี้ทุกๆครั้งตลอดไป ฝากท่านไปสื่อสารทุกครัวเรือนว่าเราจะเป็นครัวเรือนปลอดภัยจากอุบัติเหตุ ฝากไปสื่อสารให้ครัวเรือนบอกต่อว่าครัวเรือนเราสมาชิกทุกคนต้องปลอดภัยจากอุบัติเหตุนั่นคือจังหวัดกาฬสินธุ์ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราจะร่วมกันภาคภูมิใจจะขึ้นชาร์ตของประเทศไทยว่ากาฬสินธุ์จังหวัดกอไก่ต้นๆเราจะมีเลขศูนย์สามตัวสำหรับเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับขอบคุณทุกส่วนทุกฝ่ายขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการขอบคุณท่านผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการ คงจะมีเปิดหรือเปล่าเนี่ยได้เวลาสมควรแล้ว นะครับขอเปิดกิจกรรมการรณรงค์ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด พร้อมกับเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดกาฬสินธุ์ และร่วมกันภาคภูมิใจกับตัวเลข ศูนย์ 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 สงกรานต์กาฬสินธุ์ปีนี้ณบัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
สอง หนึ่งหมุนไปขวาค่ะ ปรบมือค่ะ การปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อีกหนึ่งสัญลักษณ์ค่ะท่านผู้ว่า ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นคิวทางหลวงชนบทค่ะ ยี่สิบหก ค่ะ เรียนเชิญค่ะ ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ด้านหน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะคะโได้มาจากซุ้มด้านนอกค่ะ แล้วก็สุพัฒน์มอเตอร์ค่ะ จัดซุ้มรอ ให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมด้านนอกค่ะ จังหวัดกาฬ สินธุ์ค่ะ ซึ่งวันนี้เข้มแข็งมาก
ไม่ใช่พวกตากล้องยังไม่
อ๋อ
ได้อย่างเดียวเลยบอกว่า
ท่านขาท่านี้ดีไหมคะ แอนแอนค่ะ
ก่อนก่อน
ค่ะเรียนในวันนี้ค่ะ หจกสุพรรณมอเตอร์นะคะให้ความร่วมมือและก็สนับสนุนให้กับ องค์กรปกครองส่วนท้องไปค่ะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ นี้ค่ะหน้าหอศิลป์กาฬสินธุ์ก็คือข้างหอประชุม แปดสิบ พรรษา นะคะ แล้วก็จะเคลื่อนขบวน
เอาหน่อยหน่อยอย่าใกล้ไมค์เกิน
เรียน ท่านสนั่น พงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ กับผม ดร อาทิตย์บริหารปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลห้วยโพ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดตั้งศูนย์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจังหวัดกาฬสินธุ์หรือด่านชุมชนเทศบาลห้วยโพกติครับ
ชุมชนไหนเนี่ยยายอยู่ชุมชนไหน
ขบวนค่ะ เป็นการ kick off ร่วมกันขอเสียงปรบมือด้วยค่ะทุกท่านค่ะ นะคะ ขับขี่ปลอดภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ไร้อุบัติเหตุค่ะโดยสัญลักษณ์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะศูนย์ที่หนึ่งคือไม่มีอุบัติเหตุค่ะศูนย์ที่สองไม่มีผู้บาดเจ็บศูนย์ที่สามไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ขอความกรุณาลดกระจกลงด้วยนะคะค่ะ ขับขี่ปลอดภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ไร้อุบัติเหตุทั้ง สิบแปด อำเภอในเขตพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ขอขอบคุณท่านในอำเภอทุกนายทุกท่านนะคะที่วันนี้ได้นำประชาชนมาร่วมโครงการนี้นะคะแล้วก็ ขบวนของเรานะคะจะไปสิ้นสุดที่หน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีกาฬสินธุ์นะคะ